มันมีข้างหน่อย
อันนี้นะครับ ฟังเสียงครับคันนี้ เดี๋ยวเรารีไมค์กัน อ่ะ ได้ดอก เดี๋ยวพาไปดูตรงที่เบสมันหายนะ อ่า อันนี้เป็น preset เปิดข้างนะครับ preset เปิดข้างเราจะทำเบสหายตรงนี้นะ เราจะทำให้เบสมันหายตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ อันนี้คือหายแล้วนะ แต่ตรงจุดที่มันหายขากางเกงก็ยังสั่นอยู่นะครับ นี่หลังหลังจากนี้มาก็เบสก็จะมาปกตินะ นี่เบสดังเลยเพื่ออรรถรสในการ ของท่านผู้ชมนะในการเต้นของท่านผู้ชมนะ นี่นะ หลังจากนี้เบสจะไม่หายนะครับ ให้ฟังเสียงกล้องนะฮะ นี่ครับเบสเบสจะมาปกตินะฮะ แต่มันจะเริ่มเบิ้ลอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะเบิ้ลนิดนึงนะฮะ อ่าแต่ก็ฟังไม่ออกนะครับ นี่เราเราจะทำให้เป็นหลุมอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ขนาดเป็นหลุมก็ยังยังทนคนอยู่นะครับ ขาเกงก็สั่น นะครับ หลังจากนี้ก็ เบสก็จะมาปกตินะ เดี๋ยว อ่า ปิดปิดมีให้นะปิดมีให้นะ ปิดปิดสไลด์นี่เลย มามามานั่นนั่นนั่น นี่คือ เจ้าของครับ นี่ผู้วางสิเหรอครับ
สุดยอดครับ
<laughs>
สมกับการอดหลับอดนอน
โอเค
ประทับใจครับ
โอ้ นี่ก็เที่ยงคืนแล้วนะสิตีหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ของแท้ได้นี่สิตีหนึ่งแล้ว เบิ่งเบิ่งมามาเสียอธิบายให้บ้าง คืออ่า preset เปิดคางเนี่ย เบสเบสที่มันมีสองจุดเนี่ยมันจะหายจุดหนึ่งได้
เขาต่างเขาเด้นะ
อ่า
แล้วก่อนหมุนมาหมุนนี่สิบ่มีเด้พอจูนจูนแล้วมันมาไหม
อ่า นี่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 แต่ไอเสียให้มันหายมึงนี่ มองซื้อนี่ มองซื้อนี่เนี่ยก็ให้คนคิดว่าเออมันอยู่ข้างตู้ แต่ว่าที่มันหายมันมันขาขาเกงกับท่านยุดมันมันบ่ได้หายเลยมันมันแค่เบาลงซื่อ
ครับ
ก็บ่เป็นหยังหม่องอื่นมันก็สิปกติ
แม่นมันมาเอาเก่าอยู่ตอนนั้นน่ะมันไม่มีอย่างมันมีอยู่พุ่นเนาะตอนนี้หลังจากเขาจูนแล้ว
อ่า
ตรงนี้มาเต็มเลย เรา
อ่าหน้า
เอาอยู่
หน้าเวที
นี่ ที่ได้เพิ่มหน้ากลางนะตอนนี้เบสมันมาเพราะกลางมันมันมีสูงอยู่แล้วเนาะ
<laughs> อ่า
แล้วการน่าจะเริ่มเพิ่มกลางเพิ่มสูงอ่อนเป็นหยังพุ่มในจุดนี้เพราะว่ากลางมันที่อยู่แล้ว แล้วเบส
หันมาเนี่ยหันมาเนี่ยคนสิได้ยินคนบอกมาเนี่ย
ฮะ ตั้งว่า
<laughs> หันหลังใส่กล่อง <laughs> เออเอาอ่าก็เป็นว่าทางข้างเนี่ยเขาต้องเพิ่มกลางเนาะ
เขาอธิบายอยู่ แม่นครับเพราะว่ามันเบสมันคุ้มแล้วตอนนี้
อ่าเบสมาหมดแล้ว
แม่นครับ
อ่า
กลางเพราะว่ามันมันไปตามทางเนาะกลางมันสามารถมันสามารถหักหักเหได้
ครับ เออ นี่เอาโอเค อันนี้พร้อมรับงานไปเนี่ยครับ
พร้อมนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แม่นบ่เนาะ
<laughs>
นี่อยู่อยู่ไสครับอยู่ไสครับรถคันนี้อยู่ไสครับ
รถคันนี้อยู่ท่าคันโทครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ท่ากันโท
ที่เด็ดเมืองน้ำดำครับนัฐวุฒิซาว
อ๋อณัฐวุฒิซาว
ครับ
นะครับอยู่กาฬสินธุ์
สนใจติดต่อศูนย์
เป็น
แปด สาม ศูนย์ ห้า ห้า สอง แปด เก้า สามครับ
อ่าโทรมาเลย
ครับผม
เดี๋ยวยังไม่เนี่ยว่าได้ยินแต่เสียงเครื่องปั่น เดี๋ยวยังไม่ยังไม่อีก ชนยังบ่ล่ะ <laughs> ก็คือ ปีนี้ ปีนี้เป็นสิบสองล้อแล้วนะครับ
แม่นครับ
แต่ราคา ราคาแพงกว่าเก่าปะเนี่ย
อัพมานิดหน่อยครับ
<laughs> นิดหน่อย
ครับ
ตามล้อ
ครับตามล้อตามระยะทางตามสูบตามแรงมาตามสเปค
โอ้ เออเออ โอ้ก็อัพอัพอย่างแน่ครับปีนี้ก็สิมี
ปีนี้ก็จะเป็น
ดอก
ดอกลำโพงครับเป็นไว้หกเมตรสองก้อนครับ
อ่าไว้หกของของของผู้ใดครับ
ของละหำครับ
ของดอกละหำเนาะ
เมื่อกี้นี่ปกติน่ะเปิดเขาที่เปิดไฟเป็นบวกบวกห้าบวกเจ็ดแต่ตอนนี้เปิดแค่ศูนย์ ดี บี ไฟอยู่ในแอมตั้งขนาดแปลกแปลกมากเลย
โอ้แปลกมากเลยเฮ้ยดังเป็นตาย่านแล้ว
บางตะยานตอนนี้ก็บ่กล้าเปิดอีกแล้ว
เออแมนอยู่ครับ โอ
ปก้ตินี่ต้องต้องมีมีบวกบวกบวกห้าถึงบวกเจ็ดบวกเจ็ดถึงจะแดงตอนนี้เปิดได้แค่ศูนย์
อ่า
ดี บี
เออ เออดังแห้งเลยว่ะ
ตัวกลางกลางกลางตะยานครับ
ดอก ไว้จักนิ้วครับนี่
ไว้หกครับตัวนี้ครับ
ไว้หกนิ้ว
แม่นครับ
นะครับโอ้
แต่กับตู้โบสครับตัวนี้
ดอก ใส่กับตู้โบสเนาะ
แม่นครับตู้โอ้ได้การได้การ
ตู้นี้ใส่หลายปีบ่ได้สิเปลี่ยนครับ
<laughs> นี่แหละครับตั้งน้อยนี่แหละครับ
<laughs> ดอกจักบาทครับ
ดอกละ เก้าพัน บาทครับตัวนี้
เก้าพันบาท
ครับเป็นเจนไม่ล่าสุดครับ
โอ้ เก้าพันบาทสั่งสั่งซื้ออยู่เพจใดครับสั่งซื้อมาจากเพจใดครับ
สั่งมาจากเพจดอกลำโพงละห่ำครับลองลองเข้าไป search หาในอ่า Facebook มั้งครับ
อ๋อ นี่เลยนะ
ครับผม
เออนี่คันนี้ใส่นะครับอยู่ กาฬสินธุ์ครับรถแห่นัฐวุฒิ
ที่เด็ดเมืองน้ำดำครับ
เอ่อที่เด็ดเมืองน้ำดำนะครับเป็นรถแห่ สิบสองล้อนะครับเสียงกลางแจ็คดอกครับสเปคข้างหน้า
เสียงกลางเป็นดอกละห่ำนะครับไว้สามนิ้ว
อ่า
อ่าห้าร้อยวัตต์ ตัวนี้ แม่เหล็กเข้มข้นมากครับเทียบเท่าแม่เหล็กนีโอเทียบเท่านะครับถ้าจะไม่ถึงแต่ว่าเทียบเท่า
โอ้
ตัวไหนที่นีโอที่แม่เหล็กที่เกรดบ่ดีอาจจะโดน
อ่า อ่า อาจจะโดน
<laughs> ครับอาจจะโดนได้
ดอกแจ็คบาทครับเสียงกลางดอกแจ็คบาทครับ
ตัวนี้มันราคาถูกๆครับดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้ถือแต่ว่า
ไว้สามนิ้ว ถือว่าโอ้
โอ้ไหวสาม
ออกออกดีครับผม
โอ้ดังแห้งอีหลีมิดโลก็ดีนะครับ
มิโลก็ดีครับ
โอ้
ยัง
แหลมนะครับแหลมมีของละห้ามบ่ครับ
บอแหลมแหลมจีนทั่วไปครับ
แหลมบ่มีนะ เอาปีต่อไป
ครับแหลมจีนทั่วไปเป็นนีโอนีโอน้ำเขาครับ
นะครับ โอ้ไพ่เบิ้งแอมนะครับไพ่เบิ้งแอมนะ
ครับ
นี่นี่ ต้องไฟนะ <coughs> โอ้ รถก็งามเนาะ มือไหนเนาะสิมีวาสนาจังซี่เนาะ นะ นะ อ่ะ อันนี้เป็น power amp แล้วครับ
เขาพยายามแบบพันวัต
อันนี้ที่ครับเปลี่ยนหนาเนาะ
เอาเป็นหน้าครับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้เป็นของโบ๊ทครับอันนี้เป็นครับหนากันอันนี้ครับหลังสามสี่สิบสองครับ
นี่ เอ๊ะ โอ้อันนี้หนาแท่นหนึ่ง
แม่นครับ
อันนี้หลัง
ครับ
สองแผ่น
ครับ
ครับอ่าเสียงกลางครับ
เป็น เหลือ ทีวีพันครับ เคล
อ่า
นิโอ
เอล
สองละห้าหมื่นครั้งละสามสบาย
อ๋อ เฮ้ย
แหลมก็จะเป็นตัวนี้ครับแหลม แหลมคอนเทนเตอร์ประมาณนี้ครับ
อ่า
อันนี้คอนก็เป็นของโบ๊ทเกมแรกๆครับ
อ่ายามใดเพิ่นสิเปลี่ยนบ่ครับ เป็นเพิ่นใส่คุ้มครับ นี่เอาเพิ่นแล้วประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ครับ
นี่รถแห่กะ
บางคนท่านได้เก็บอยู่
นี่เอาเบิ่งเดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งครับเบิ่งรถแห่ครับ <laughs> เนี่ยเสียงยังเสียงยัง
ของดีครับของดี
อ่าเอ้รถแห่ถ้าได้เสียปานใด ครับ
เนี่ยครับ มาเก็บได้ไหนพ่อ
แล้วเดี๋ยวเขาถอยกันนี่
ก็เก็บรายละเอียดแต่ว่าระบบเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเหลือเหลือรายละเอียดครับ
อ่า
ระบบเรียบร้อยแล้ว
อ่ากลางกลางปั้นนั้น ท่านท่านได้ปิดซื่อๆกันปิดกันสิเงียบเลย <laughs> เอาลงไป นี่ครับ ของไหลน้อยหนึ่งครับ รถแห่เพิ่งเสร็จ นะครับ ดูแน่ผมเซ็ต นี่นะครับ คันก็ใหญ่ครับคันก็ใหญ่ อันนี้อยู่ที่อ่า อ่ากาฬสินธุ์นะครับ รถแห่เมืองกาฬสินธุ์นะครับ อ่ารสชาติที่เข้าใกล้ รถ ขนาดนี้ก็ ก็ไอ เสียงปะทะคนนะเสียงถีบคนมากเลยครับ ขี้หูสั่นนะครับอันนี้ผมพูดจริงนะครับ ขี้หูสั่นนะเข้าใกล้จะเสียวๆหูเลยครับ เรื่องเสื้อเรื่อง ขนแขนนี่ก็สั่นอยู่แล้วครับไม่ต้อง บรรยายอะไร นะครับ ของเขาดีจริงๆนะครับ เอาเนี่ย เอ้เอาเสร็จแล้วครับ ค่ำคืนนี้ มื้อเช้าเบื้องคลิปครับ เดี๋ยวเราขึ้นที่นอน